ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine นะคะ เราพบกันทุกวันพุธแบบนี้นั่นก็หมายความว่า เรากำลังอยู่ใน Waresine bakery ค่ะ คลิปนี้นะมาแบบเต็มยศนิดนึงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีสอนทำขนมไป ซึ่งคลิปนี้ก็จะพามาทำเมนูเดียวกันกับที่สอน ที่สตูดิโอของทรายนะคะ ที่ Waresine Baking Studio ค่ะ ใครอยากเรียนนะก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย เข้ามาเรียนได้เลย ความรู้แน่นมากเวอร์ สำหรับคลิปนี้นะที่ทรายจะมาแบ่งปันนะคะกับเมนู เค้กชาเขียวถั่วแดงค่ะ ซึ่งทรายนะคะเพิ่งจบคอร์สกับนักเรียนที่มาเรียนทำขนมกับทรายไปนะคะ แล้วก็ทรายอยากจะนำมาแบ่งปันความอร่อยกับทุกคนที่ช่อง Waresine เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมาเรียนก็ความรู้แน่นๆแน่นอน เพราะรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมเนี่ยเราจะคัดเนื้อเน้นๆบอกเลย สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอด ไลน์แอดนะ แอดข้างหน้านะ 433QQRMA ค่ะ หรือสแกน QR code ปึ้งที่นี้ได้เลย คลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้ทักแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำเมนู เค้กชาเขียวถั่วแดงนะคะ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ ดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะ กดไลค์ กดติดตามให้กับ Waresine Baking Studio ด้วยค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
นี่คือส่วนผสมสำหรับชิฟฟ่อนเค้กรสชาเขียวนะคะ เราจะแบ่งส่วนผสมออกเป็น 2 ส่วนคือไข่แดงกับส่วนผสมของไข่ขาวนะ เดี๋ยวไซจะแยกส่วนผสม 2 อย่างนี้ออกจากกันนะคะ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียด ของสูตรนะ แล้วก็อัตราส่วนผสมที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เราจะเริ่มทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนนะ ใส่ของแห้งทั้งหมดค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช น้ำเปล่า แล้วก็สุดท้ายแต่งกลิ่นวานิลาค่ะ สำหรับไข่ไก่ที่ใช้นะ ถ้าเราใช้ฟองใหญ่นะคะ ก็จะทำให้เค้กของเราเนี่ยขึ้นฟูเต็มพิมพ์นะ แล้วยิ่งสดใหม่ด้วยก็จะทำให้แยกไข่แดงไข่ขาวได้ง่ายค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวทรายจะตีส่วนผสมของไข่ขาวค่ะ กับครีมออฟทาร์ทานะ สุดท้ายนะคะ ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปทีละน้อยค่ะ ตีไข่ขาวจนตั้งยอดอ่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรานำไข่ขาวไปตะล่อมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ หลังจากที่เราตะล่อมส่วนผสมของไข่แดงกับไข่ขาวเสร็จเรียบร้อยนะคะทรายจะเทใส่พิมพ์วงกลมค่ะ ขนาด 2 ปอนด์ไล่ฟองอากาศกระแทกพิมพ์เบาๆ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปเข้าเตาอบกันค่ะทรายใช้อยู่ที่ 160 องศานะคะ เวลาอบอยู่ที่ 45-50 นาทีประมาณนี้นะ ทั้งนี้เตาอบแต่ละบ้านก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะคะ จะไม่เหมือนกันค่ะ อบเสร็จแล้วนะทรายจะนำออกจากพิมพ์ทันทีนะคะ แล้วเดี๋ยวพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำมาแต่งหน้าเค้กค่ะ ระหว่างที่ทรายรอเค้กเย็นนะคะทรายจะพาทุกคนมาทำถั่วแดงกวนค่ะ มีถั่วแดง นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ น้ำตาลทรายใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถปั่นนะ ปั่นให้ละเอียดเอาแบบว่าอยากได้ละเอียดแบบไหนปั่นได้เต็มที่เลยค่ะ สุดท้ายนะเทใส่กระทะค่ะนำขึ้นตั้งไฟนะ กวนส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะ จนส่วนผสมเนี่ยเริ่มข้นหนืดหรือสังเกตได้ง่ายๆนะ ฟองอากาศจะใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มคนยากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟค่ะยกลงจากเตานะแล้วมาเทใส่จานค่ะ เพื่อที่จะพักเขาไว้ให้คลายความร้อนออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแต่งหน้าเค้กค่ะ สำหรับเมนูในคลิปนี้นะคะ เค้กชาเขียวถั่วแดงนะทรายก็เลือกผลิตภัณฑ์เดบิกวิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีม dairy แท้ระดับพรีเมียมจากประเทศยุโรป ไขมันสูงถึง 35% นะคะ มีเนื้อครีมเนียน หอมมันกลมกล่อม ตีขึ้นฟูง่ายค่ะ แล้วก็อยู่ตัวดีด้วยนะ มีกลิ่นหอมนมที่เป็นธรรมชาติค่ะทรายสามารถปรับรสชาติในแบบของทรายได้ง่ายๆ แล้วก็อร่อย บอกเลยว่าละมุนนีลิ้นมากๆจริงๆนะคะ แพ็กเกจที่ใช้ในการบรรจุวิปปิ้งครีมนะของเดบิกนะ ประหยัดพื้นที่ในตู้เย็นบ้านทรายมากๆค่ะ แล้วก็สะดวกกับงานใช้งานจริงๆนะคะเอาล่ะเดี๋ยวทรายไปตีวิปปิ้งครีมเตรียมตัวไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าเค้กชาเขียวถั่วแดงกันค่ะ ตอนนี้ทรายตีวิปปิ้งครีมเดบิกนะคะวิปปิ้งครีมแดรี่แท้เสร็จเรียบร้อยนะทรายจะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ไว้สำหรับแต่งหน้าด้านบนนะ ใส่ถุงบีบค่ะ เริ่มต้นด้วยการสไลด์เค้กก่อนนะทรายจะ สไลด์เค้กเป็น 3 ชั้นค่ะ แล้วในแต่ละชั้นเนี่ยทรายจะปาดด้วยวิปปิ้งครีมเดบิกนะ แล้วก็สอดแทรกไปด้วยถั่วแดงกวนค่ะ แต่ว่าถั่วแดงกวนเนี่ยให้ทุกคนนะใส่ถุงบีบอย่าทำวิธีเดียวกับทรายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ชำนาญเนี่ย เอาจริงๆคือถั่วแดงก็เหนียวใช่ไหม ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีวิปปิ้งครีมติดขึ้นมานะ อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ก็ใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็วางประกบชั้นเค้กแบบนี้ทำไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ สุดท้ายนะคะทรายก็จะใช้วิปปิ้งครีมเดบิกนะวิปปิ้งครีมแดรี่แท้นะคะ ปกคลุมก้อนเค้กอีกก้อนนะ ทั้งก้อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทรายจะนำไปเซตให้แช่เย็นก่อนนะ ให้เขาเซตตัวค่ะ เพื่อที่เราจะได้ตัดชิ้นเค้กออกมาได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็จะทำให้วิปปิ้งครีมเนี่ยเย็นตัวด้วยนะ เป็นการเพิ่มระยะเวลาให้กับเขานะคะ เอาล่ะตอนนี้นะทรายแช่เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทรายก็มาบีบนะ บีบลายหัวบีบที่ทุกคนชื่นชอบได้เลยนะคะ สุดท้ายทรายจะโรยด้วยผงมัทฉะ แล้วก็เพิ่มความ luxury ด้วยแผ่นทองคำนะคะ แผ่นทองสำหรับติดอาหาร แล้วก็เป็น food grade นะคะ สามารถกินได้ค่ะ และเดี๋ยวเสร็จแล้วนะทรายจะนำไปแช่ตู้เย็นอีกครั้งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีทำและส่วนผสม <laughs> สำหรับการทำเค้กชาเขียวถั่วแดงที่อยากให้แบบว่าดูเป็นซอยผู้ดีอังกฤษนิดนึงก็จะเรียกว่า Matcha with red bean cake ชอบกันไหมคะแบบนี้ <laughs> อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะไปเรียกว่าเมนูอะไรก็ได้เลยนะคะ เนื้อเค้กที่ทรายใช้นะจะเป็นชิฟฟ่อนทุกคนรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนวิธีการกวนถั่วแดงนั้นก็ง่ายๆ เบาๆ สบายๆ ไปลองทำกันดูนะคะ และที่สำคัญนะก็มีผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้ขนมเค้ก ในสตูดิโอ โรงเรียนของทรายนะคะ ทุกคนนะที่ได้มาเรียนทำขนมนะคะ จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เพื่อเพิ่มความ เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มระดับความพรีเมียมให้กับสูตรทำขนมของเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือ นี่เลยค่ะนมนกเหยี่ยว Falcon and the Debic Whipping Cream คุณภาพแท้ระดับพรีเมียมนำเข้าจากประเทศยุโรปนะคะ เป็นวิปปิ้งครีม dairy แท้นะทุกคนนะคะเข้ามาสมัครเรียนกับทรายนะ ตั้งแต่ วันนี้นะคะคลิปนี้เลยนะเป็นต้นไปจนถึงเดือนกรกฎาคม กรกฎาคม อ่ะไม่ใช่แค่เราที่รู้สึกพูดยากนะคะเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติก็ พูดว่าบอกว่านะเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่เรียกยากมากที่สุดสำหรับภาษาไทยนะคะเอาละค่ะตั้งแต่วันนี้นะที่ทุกคนได้เห็นคลิปนี้นะไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนะทุกคนที่มาสมัครเรียนทำขนมกับทรายนะคะจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์2ตัวนี้แน่นอนค่ะนมนกเหยี่ยวฟอลคอนกับเดบิกวิปปิ้งครีมนะวิปปิ้งครีม dairy แท้ถ้าเกิดว่าใครอยากมาเรียนมาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Line แอดตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวทรายแปะลิงก์ไว้ให้นะคะหรือจะสแกน QR code ที่นี่หรือว่าสอบถามที่แฟนเพจ Waresine Baking Studio ได้เช่นเดียวกันค่ะเอาล่ะมาใช้เวลาที่จะมาเวนเวอร์อีกแล้วใช่ไหม เราจะมาชิมกันดีกว่านะ ว่าขนม เค้กชาเขียวถั่วแดงของเรานั้นจะเป็นอย่างไร เริ่มเลย อันนี้นะคะวิปปิ้งครีมที่เอามาตั้งทิ้งไว้นะเขา มันร้อนนะคะบนห้องทรายไม่ได้เปิดแอร์นะคะ ก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะเขาก็ยังอยู่ตัวดีอยู่เนาะ เริ่มเลย คือหือทุกครั้ง หอมนมมากทรายแปะสูตรไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากทำแล้วก็อยากลองใช้ผลิตภัณฑ์เดบิกวิปปิ้งครีมน้ำเข้ามาสมัครเรียนกับทรายได้นะคะก่อนที่จะถึงเดือนกรกฎาคมนี้นะเราจะปิดการรับสมัครคนที่มาเรียนทำขนมแบบ private ของทรายนะคะ ราคาเริ่มต้นไม่แพงนะแค่หลักพันค่ะแต่ว่าคุณได้รายละเอียดของการทำขนมแบบเจาะลึกแน่นอนเพราะว่าทรายรับแบบ private นะเรียน 1-2 ท่านเท่านั้นค่ะรบกวนช่วงนี้นะคะถ้าเกิดมาเรียนก็ยังให้ผู้ติดตามนะรอที่ด้านนอกก่อนนะคะแวะไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าก่อนนะแล้วก็ ทุกคนที่เรียนทำขนมกับทรายเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะบอกเพื่อนบอกแฟนให้มารับที่สตูดิโอของทรายได้เลยนะคะ ป้องกันการติดเชื้อด้วยโควิด-19 นะ ปลอดภัยกันทุกคนดีกว่าค่ะ แล้วก็ตอนเรียนเราก็จะใส่แมสเรียนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหรือจะ ATK ก่อนเข้ามาก็เอาละเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่ใส่แปะไว้ให้ หรือจะเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ได้เช่นเดียวกันค่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบคลิป แล้วก็ให้กำลังใจทรายมาตลอดจนจบคลิปเลยนะ แล้วทุกคนลองไปทำเมนูเค้กชาเขียวถั่วแดงที่ทรายได้แบ่งปันความอร่อย ให้กับเพื่อนๆทุกคนผ่านทางช่องทาง YouTube Waresine Baking Studio กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ยังมีซีรีส์เรื่องการทำเค้กทุกวันศุกร์ที่เราจะพบกันตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปก็ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบ่นว่า ขายของเยอะจังเลยอะวันวอร์อีกแล้ว แล้วก็ไม่ยอมขายลิ้นด้วย <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าทรายจะมาแบ่งปันอะไรแล้วก็ เมนูอะไรนั้นก็ บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะ เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ